เจ็บไหมเนี่ย
ดีขึ้นแล้ว พิมพ์
นี่คนในบ้านเขาจะอบรมสั่งสอนกันแกอย่ายุ่ง
แกต้องไปถอนแจ้งความจับโจ้เดี๋ยวนี้
พริมไม่ถอนค่ะ ก็พี่โจทำร้ายสามีพริม พริมจะสอนให้พี่โจรู้จักความรับผิดชอบว่าทำอะไรก็ได้ผลแบบนั้น
มันสวมเขาให้แก แอบหนีไปมีความสุขอยู่กับแฟนเก่า มันปิดบังแก ทำเหมือนแกเป็นผู้หญิงโง่ แกยังจะปกป้องมันอีกเหรอ
ผมไม่เคยคิดแบบนั้นกับพิมพ์นะครับ
แล้วทำไมแกถึงไม่บอกพริมเรื่องที่สาไปหาแกฮะ แกจะปิดบังทำไมถ้าไม่ใช่เพราะแกอยากจะสวมเขาให้ลูกฉัน
คือเรื่องนั้นเนี่ย
คนที่สวมเขาไอ้พริมเนี่ย คือพ่อกับแม่แล้วก็คุณหญิงย่านะคะค่ะ ที่ลงทุนซื้อเขามาสวมบนหัวพริมเนี่ย เสียเงินกับแผนโง่ๆไปเท่าไหร่อะคะ
พริม แม่ว่าพริมหยุดสร้างเรื่องทุกอย่างสักที ทุกคนเขาวุ่นวายเพราะเรื่องของพริมกี่ครั้งแล้ว
คนที่ต้องหยุดคือทุกคนค่ะไม่ใช่พริม แล้วก็ไม่ต้องเสียเวลากับแผนการบ้าบออะไรพวกนี้แล้วนะคะ เพราะต่อให้รันกับสาเขายังรักกันหรือว่าแอบไปเจอกันยังไงเนี่ยพริมก็ไม่สน แล้วถ้าเขายังรักกันนะ พริมก็อาจจะรับสาเขามาเป็นเมียให้รันอีกคนก็ได้นะคะ อยู่กันเยอะๆก็สนุกดีนะคะ เอามารวมเป็นวงศาคณาญาติกันซะเลย
ต่อให้คนเขาจะว่าแกด่าแกว่าโง่โดนผู้ชายหลอก แกก็ไม่สนใจหรอก
ใช่ค่ะ เพราะว่าพริมสะใจมากกว่าที่เห็นคนในบ้านนี้อกแตกตาย
แกนี่มันบ้าจริงๆ
ทุกคนในนี้ก็บ้าเหมือนกันหมดนี่คะ พริมก็ไม่ได้ทำตัวแปลกประหลาดไปกว่าที่ทุกคนเป็นนี่ ไปที่รักขึ้นห้องดีกว่า
พริม